โต๊ะกินข้าวสตูดิโอสวัสดีครับ วันนี้ก็ เลิกงามยามดีครับ ตอนเวลาประมาณจะ5 ทุ่มแล้ว ลูกหลับเรียบร้อย ก็เลยจะมาทำการ unpack นี่ครับ ของที่สั่งจากร้าน Moon ร้าน Moon Thailand นะครับ เป็นร้านที่เจออยู่ใน LINE Shopping นะครับ เพราะว่าช่วงที่ผมซื้อก็คือเป็นช่วงโปรโมชั่น มีการ แจกคูปองส่วนลด ซื้อเสร็จครบตามเงื่อนไขได้รับ LINE Point ฟรีสำหรับ ใช้ซื้อในครั้งต่อไป ใช้เป็นส่วนลดในการซื้อครั้งต่อไปด้วย ก็ลองมาดูนะครับว่าสินค้าที่สั่งจาก Moon Thailand คืออะไร เขาบอกว่าตื่นเต้นกับหนึ่งอย่างที่สั่งมา เพราะว่า รู้สึกว่าอยากได้มาก เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันคืออะไร อาจจะทำเสียงเบาหน่อย อาจจะไม่ได้ดังมากเพราะว่าตอนนี้ คนในบ้านหลับกันหมดแล้วนะครับ อย่างแรกมาดูครับ เปิดให้ดูทั้งหมดเลยดีกว่า โอเค นี่ครับ ที่อยากได้มากๆมาดูกล้องนี้แล้วกันนะครับ ก็คือนี่ครับ ผมอ่านไม่ออกว่ามันชื่อยี่ห้ออะไร แต่รู้ได้ว่ามันคือ SZDiiER นะครับ โมเดลรุ่น D15 มันก็คือเครื่องเกม ที่เป็น power bank ไปในตัวด้วย นี่นะครับ ลองดูนะครับ เป็นแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ 8,000 มิลลิแอมป์ นะครับ มีเกมทั้งหมดอยู่ 416 เกม ในเครื่องนี้มีทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษ นะครับ Power Charging and Playing Game สินค้าจากจีน ผมสั่งสีดำมานะครับ นี่ครับด้านหลัง ดูด้านหลัง มีด้านหน้านะครับ มีด้านหลัง ก็ ดูแล้วแพ็กเกจยังไม่ได้ถูกแกะหรือถูกตรวจสอบ เพราะว่าแพ็คมาอย่างดี นะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดดูเลยแล้วกันนะครับว่าเจ้าตัว อ่านไม่ออกจริง ใช้คำว่าเจ้าตัว power bank D15 แล้วกันนะครับ ผมเรียกว่า power bank D15 เครื่องเกมที่เป็น power bank ไปในตัวด้วยเนี่ย รูปร่างหน้าตาจริงๆจะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นขอดูซองนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ซองนี้คือ multifunction laptop sleeve ก็คือ ซอง ใส่ MacBook ซึ่ง ขอบอกว่า มันมีฟังก์ชันพิเศษ มาด้วย จะให้ดูว่าปกติ ใช้ซองโน้ตบุ๊กธรรมดาแบบนี้ เป็นซองหนังเทียมนะครับ หนัง PU ธรรมดา100 กว่าบาท ถ้าจำไม่ผิดสั่งมา100 กว่าบาทเนี่ยครับ ก็เป็นแค่ซองธรรมดาไม่ได้มีอะไร แต่ด้วยความที่ มัน โอเคอะ ดูแบบวัสดุแบบไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ยี่ห้อมียี่ห้อด้วยนะครับ ยี่ห้อ BUBM bubm.com นะครับนี่นะครับ ยี่ห้อ bubm.com นี่นะครับ ก็ได้ประมาณหนึ่ง แต่พอ ไถมือถือมาเจอของยี่ห้อ BUBM อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือร้านเดียวกันกับที่สั่งก็คือแบรนด์เดียวกัน แต่อันนี้จะมีฟังก์ชันเพิ่มนอกจากจะเป็นซองใส่ MacBook หรือซองใส่คอมพิวเตอร์ธรรมดาแล้วนะครับ เขาก็มีของแถมมาให้ในเซตเขาก็คือจะเป็นตัว นี่ ซองไว้ใส่พวก เมาส์ นะครับ ซองใส่เมาส์ ซองใส่เคส มีที่พันสายให้ด้วย นี่นะครับ มีที่พันสายให้ด้วย พูดง่ายๆว่าซื้อครั้งเดียวได้ครบ 4 อย่างเลย วัสดุก็โอเคมากนะครับ มีที่รัดสายให้ 2 เส้น เป็นหนังนะครับ เอาไว้รัดสายแบบนี้ เดี๋ยวทำให้ดู ก็คือรัดสายนี้ อะไรประมาณนี้ครับ ไว้เก็บสาย มีให้ 2 อันนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นพวกใส่ อุปกรณ์ USB อะแดปเตอร์ได้นะครับผม ซองนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นอันนี้จะเป็นใส่เมาส์ได้ นี่ สมมติให้ดูเลยใส่เมาส์ใส่งี้ ตึ๊บ ไฮโซ เห็นไหมครับ เป็นซองใส่เมาส์ด้วย อันนี้จะเป็นซองใส่อะแดปเตอร์ ที่ชาร์จอะไรครับ ที่ชาร์จโน้ตบุ๊กเราเนี่ยแหละครับ ประมาณนี้ คุณภาพวัสดุก็ตามราคาครับ เซตนี้ได้มาในราคาประมาณ 200 กว่าบาท เพราะว่ารวมส่วนลดรวมใช้ point ใช้อะไรแล้วเนี่ย เบ็ดเสร็จ 2 อย่างรวมกันประมาณ ไม่ถึงพัน ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเปิดให้ดู ว่าผมซื้อมาได้ในราคาเท่าไหร่ นี่นะครับ มาที่ LINE Shopping เนาะ อันนี้เป็นของหน้าของผม My Order นี่นะครับ ทั้งหมดสิริรวมแล้วจ่ายเงินไปที่ 629 บาท มีส่วนลด 300 จากคูปองของ LINE Shop แล้วก็มีใช้ LINE Point ที่ได้จากการซื้อครั้งก่อนหน้าอีก 300 ราคาเต็มของ 2 อย่างนี้อยู่ที่ 1,149 บาท รวมค่าส่ง 80 บาท แต่ผมจ่ายไปแค่ 629 บาทเท่านั้น นี่นะครับ จากร้านมูน ตัวซองพร้อมอุปกรณ์ก็คือ 399 ราคาที่แจ้งมาเป็นราคาทำโปรโมชั่น ส่วนตัว Power Bank D15 750 บาท 2 อย่างรวมกัน 1,200 ก็เนี่ยฮะ เหมือนได้ลดเกือบ 50% on top เข้าไปอีก ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ใครยังไม่รู้ว่าช่วงนี้จะใช้โปรโมชั่นนี้ทันหรือเปล่า เพราะว่าหมดเขตมิถุนายนนี้ ทีนี้เราก็มาดูตัวซองนะครับ นี่คือซองนะครับ ก็คือยี่ห้อ BUBM เหมือนกัน นี่ดูได้ ให้ดู แต่พิมพ์ไม่เหมือนกัน อันนี้ BUBM แบบเป็นฟอนต์อีกแบบหนึ่ง แต่อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์อีกแบบหนึ่งนะครับ วัสดุคล้ายๆกัน แต่อันเนี้ยเหมือนซองอันนี้ที่ซื้อมาตอนแรกจะมีความหนากว่า อันนี้จะบางกว่า เห็นไหมครับ บางกว่าอ่อนกว่า การบุข้างในก็ อันนี้จะบุเป็นแบบเหมือนหนังกลับ แต่อันนี้จะเป็นผ้าเหมือนกำมะหยี่ธรรมดาบางๆนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็น PU ทั้งหมดเลย หนัง PU ทั้งหมด เรามาดูตัวนี้ดีกว่าครับว่ามีฟังก์ชันพิเศษอะไรเพิ่มขึ้นมา ก็จะมีตรงนี้ไว้ใส่ปากกาได้ ในกรณีถ้าเราเกิดแบบใช้เป็น iPad เนี่ยนะ เอาไว้ห้อยเอาไว้ใส่ปากกา iPad ได้ แล้วก็มันจะมีข้อพิเศษอีกอย่างก็คือนี่ครับ มันสามารถที่จะปรับระดับได้เห็นไหม ก็คือทำให้โน้ตบุ๊กของเรามันตั้งได้นั่นเองนะ ก็จะเอาไว้เวลาแบบทำงานพิมพ์งานตั้งได้อย่างนี้ เห็นไหมครับ ปกติเราก็จะวาง MacBook ประมาณอย่างนี้ถูกไหม แต่บางคนที่แบบนั่งทำงานนานๆหรืออะไรเงี้ย อาจจะเมื่อย ก็ใช้วิธีสเต็ปให้มัน นี่ ถือว่าเป็นซองใส่โน้ตบุ๊กที่มีฟังก์ชัน การใช้งานที่โอเคมากๆ นี่นะครับ มันก็ทำให้องศาการพิมพ์เรามันโอเคมาก ประมาณนี้ อ่ะ ลองใส่ดูว่าพอใส่ออกมาแล้วจะโอเคไหม ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย โอเคเลยแหละ นะ เป็นกระเป๋าถือได้ด้วย นี่ เห็นไหมครับ สามารถที่จะเป็นกระเป๋าถือได้ด้วย ถือว่าใช้งานได้ หลากหลายดีนะครับ มี อุปกรณ์เสริมให้ด้วย ซองใส่เมาส์ที่รัดสายไฟ ซองใส่อุปกรณ์ อะแดปเตอร์ โอเค ส่วนซองนี้ก็เก็บไว้ใส่อย่างอื่นแทนแล้วกัน มา เข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับ กับ Power Bank 8,000 มิลลิแอมป์โมเดล D15 เป็น Power Bank ที่มีเกมให้เราถึง 416 เกม แกะดูเลยดีกว่าครับ เป็นสินค้าจากประเทศจีนนะครับ โอเค ดูคุณสมบัติคร่าวๆก็คือ สามารถพกขึ้นเครื่องได้ เล่นเกมได้ มีสายที่มีหัวทั้งเป็น Type C แล้วก็เป็น Type B แล้วก็เป็น Lightning ถ้าอ่านไม่ผิดเนาะ แล้วก็เป็นแบบ Power Bank ที่เป็น Fast Charge 2.1A ก็คือ 2.1 แอมป์นั่นเอง สภาพกล่องก็ สมบูรณ์ดีนะครับ ไม่ได้บุบสลายอะไรมากมาย ถือว่าโอเค มาเปิดดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ตืด นี่ครับ โอ้โห ถือว่า โอเคนะครับ ดู ด้านหลังครับ ข้างๆ ก็ โอเคเลยนะครับ ก็จะมีสาย ชาร์จมาให้เป็น เป็นสายมินิ USB ธรรมดาทั่วไปนะครับ ไม่ได้ เป็นสาย Type C หรือ สายอะไรที่พิสดารมากนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่า มันมี พลังงานไว้อยู่แล้วหรือเปล่า เรามาดูสภาพภายนอกกันนะครับ ก็จะเริ่มจาก อันเนี้ยผมชอบกิมมิคตรงเนี้ย คือ มันเป็นที่คล้องแบบที่ถือได้ด้วย และมันก็เป็นสายชาร์จไปในตัว เห็นไหมครับ เป็นสายชาร์จที่เป็นหัว ของ Lightning สำหรับเอาไว้ชาร์จ iPhone มันแกะไงแล้วเนี่ย โอเค นี่ นะครับ ก็ดึงออกมาเป็นสายชาร์จ ที่ เราเอาไว้ใช้ชาร์จกับ iPhone นี่นะครับ เสียบไปดูปึ๊บ อ้าว ชาร์จเลย มีแบตอยู่ ไฮโซ เห็นไหมครับ ขึ้นชาร์จ แล้วสถานะบน iPhone เราขึ้นชาร์จอยู่ โอเค ถอดเสียบใหม่สิ ลองปั่นหัวดูปึ๊บ ชาร์จปกติ ก็ ถือว่า คุณสมบัติของ การเป็น power bank แบตเตอรี่สำรอง โอเค ผ่าน เพราะว่าเสียบชาร์จเจอนะครับ แต่ขอตินิดนึงว่า <laughs> ไอหัว iPhone เนี่ยมันแกะออกมายากใช้งานยากเหลือเกิน อันนี้ก็น่าจะเป็นช่อง USB นะครับ ที่เอาไว้ เสียบสาย ต่อเข้ากับอุปกรณ์อื่นๆได้ ส่วนอันนี้ก็เป็นสายชาร์จที่มี 2 หัวนะครับ ก็คือเป็นหัวที่มี Type C นะครับ กับเป็นหัวที่เป็น Mini USB แบบเก่า โอเค เมื่อกี้เราลองเสียบชาร์จแล้วมันชาร์จได้ใช่ไหม โอเคเลย วัสดุก็ พลาสติกครับ พลาสติกนี่ เป็นวัสดุพลาสติก นะ เรา ลองมาเปิดโหมดเกมกันดูแล้วกันนะครับว่า จะติดไหม ไอ้ยะ โอเค มี Angry Bird ด้วย Pocket Monster โอ้โห ลองดู Galaxian ครับ SP คืออะไร ตอนนี้เพิ่มเสียง อ๋อ ไม่ต้องกดค้างก็ได้นี่หว่า อ๋อ Start Stop Start กับ Pause แน่นอน Select Select กลับมาหน้าแรกนะครับ เรามาดู Bomberman นะครับ เป็นเกม Bomberman ภาคไหน ไปดูกัน โอ้โห สุดยอด เป็นอะไรที่สุดยอดมาก เฮ้ย มาดิ เจอประตูแล้วนะครับ เราต้องทำลายลูกโป่งนี้ก่อน น่าจะเป็นเกมแบบ 400 กว่าเกมนะครับ โอ้โห โอ้โห สุดยอด อ้าว ใช้ทำไม่ตายไปครับ เมื่อกี้นี้ ปุ่มก็ตามสภาพเลยครับ ที่เห็นเลยครับ เฮ้ย เจ๋งเลยอ่ะ อันนี้เป็นปุ่มเช็คแบตนะครับ ปุ่มเช็คแบต อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องเกม ตอนนี้เราเปิดอยู่ พอเราดันมาปุ๊บ ปิด อันนี้เป็นปุ่มเช็คสถานะแบตเตอรี่นะครับ ว่าแบตขึ้นเท่าไหร่ มีทั้งหมด 4 จุด ค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะ กับราคาที่ซื้อมา 2 อย่างรวมกัน 649 บาทเนี่ย 600 กว่าบาทเนี่ย 2 อย่างรวมกัน 600 กว่าบาทเนี่ย ถือว่าคุ้มมากๆ อันเนี้ยแก้เบื่อได้แบบโอเคเลยอะเวลาเราเอาไปใช้งานจริงๆจังๆในการเป็น power bank ก็ได้ เล่นแก้เครียดก็ได้ ในกรณีที่แบบถ้าเกิดแบบเดินทางไปไหนมาไหน ผมว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ไม่น่าพลาดที่จะมีสมควรอย่างยิ่งนะครับ ใครกำลังจะคิดจะหาซื้อ power bank สำรองก้อนเล็กๆ ลองดูอันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ผมว่าน่าสนใจมาก โอเคเลยอะถือว่าเจ๋งมาก ยอมรับ เสียอย่างเดียวไม่มีช่องเสียบหูฟัง ถ้ามีช่องเสียบหูฟังแบบเอาไว้เล่นเกมนี้ก็คงจะดีกว่านี้เยอะ แต่แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ มันได้ feel แบบเกมบอย เกมกดสมัยเก่ามากอะยุค 80 ยุค 90 ยุค 90 โอเคเลย เจ๋งมาก happy ก็โต๊ะกินข้าวสตูดิโอไปแล้วครับ ไปห้วนๆอย่างนี้แล้วครับ ง่วงแล้ว สวัสดีครับ